สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพาขวัญครับ ทีมงานกำลังกินข้าว อ่านมาใส่ ถอดแอร์
มาลักแอร์
มารับแอร์ มารับซื้อแอร์ครับ
บ่มาลักแอร์
มันเลิบ มันเลิบ
นี่ กะเพรารวม แซ่บบ่ท่อน
เจอกัน เจอกัน
ปลาทูหมดตัวหนึ่งแล้ว มันบ่ทันอิ่มติ
บ่ครับ
บ่ค่อยหิวอะไรเลย
มีช้อนสั้นบ่ท่อน
บ่วงบ่
ทางอายมันนะ ช้อนสั้นๆ ไหม ช้อนลาวเฮาไหม โอเค อายบ่ถนัดปานใดหั่น นี่ครับ กินข้าวนำกันได้ครับเด้อ พักเที่ยงครับ ครับ รับซื้อแอร์ครับ มื้อนี้ รับซื้อแอร์เก่าครับ น้ำซุปนะ
บอกกันนะ
มีพริกไทยบ่วะ มาครับ มาครับ เป็นไง
เศร้า เศร้าแห้งเลยมึง
หอมทองมาแบบ
เติมพลัง ก่อนลุยงานต่อ น้องมาทอม
มันเก็บงานจ้าง
ต้องมีแห้ง
ก็จะไปเล่นกับงานจ้าง
นี่ครับ ร้านค้าทางโพธิ์ทอง เสลภูมิ อาหารตามสั่ง ตอบอาหาร
ค่ะ
โอ้
ผงกะหรี่ค่ะ
ฮะ
ผงกะหรี่ค่ะ ผงกะหรี่ค่ะ
จักบาทนี่ครับจานนี้
50 ค่ะ
50 บาท นี่ครับ แม่ค้ากับผู้งาม <laughs> กับข้าวกับแซ่บ อิ่มบ่ท่อน บ่อิ่มบ่ต้องอิ่ม หมดแล้ว เยี่ยม บรรยากาศครับ ฝนกำลังมา
ได้ปะค่ะ ได้ไหม
ครับ นี่ครับ
ผงกะหรี่รวมค่ะ
โอ้ สุดยอดครับ แม่ค้าก็งาม กับข้าวก็แซ่บ ทางโพธิ์ทองครับ
ของแท้ ของแท้
ของจริง
ของแท้ แซ่บอีหลี ของแท้แซ่บอีหลีเด้อ
ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องน้องพาขวัญครับ
ไก่สีว่ากันมากินอยู่นี่มื้อเช้า
ขอบคุณครับ
ซื้อเบียร์มากิน